คือถ้ายิงศัตรูไม่รู้สึกอะไรนี่ยิง
ขาวนะพี่เจมส์
ปลาหาพ่อหาแม่มึงตรงนี้ไอ้สัส
ขาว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 ๆเทปอ
สวัสดีครับ
โยกได้ไหม
สวัสดีครับ
เจมส์นี่โตนเลยอ่ะ
หมดแล้ว
ตายก่อนแล้วอย่าพูดมากไอ้สัส
อ่า กูยิงซ้ำด้วยไอ้เหี้ย
ซ้ำศพ
ทำได้แค่มองจอกูไม่ต้องมา control กูไอ้สัส
โอ้โ
เบียดเช
หนึ่งนัดมา
ห
หนึ่งนัดแรกกัน
อย่าตั้งใจเล็งนะเด้งเว้ย ต้องมองไปตรงอื่นก่อนแล้วค่อยหันกลับมาที่หัวแล้วก็กดนัดเดียว
โอเคโอเคโอเค
ไม่อย่ากูลอยให้โดนกันแดงก่อน
แล้วก็
ใส่แม่ง
เฮงเมื่อกี้มันอ้อมเอลอง
เฮ้ย
เพื่อนเก็บ
เป็นไงล่ะ
โอ้ยรัดพี่เบี้ย
แหมเก็บแล้วสิแหมคิดไว้อยู่นะ มีดักเอช็อตหนึ่งตัว
พี่กูก็น่าจะลุกขึ้นมาให้เร็วกว่านี้
คิวกินดิ
เฮ้ย